ความสงครามโลกก็คือความทุกความพินาศทิพหายของสัตว์โลกน,นั้นเกิดเป็นครั้งเป็นคราวสง,ราสงครามที่มันเกิดกับเจ้าของมันเกิดอยู่ตลอดเวลาสงครามนี้ใครๆก็มีใครๆก็เกิดปกติมันก็อยู่กับท่ากับขัน อยู่กับจิตใจอยู่กับท่าเขาขันก็คือการเจ็บไข้ได้ปวดปวดหัวตัวร้อนโดยประการต่างๆมีเรียกว่าสงครามมันอใชา้ย,ยาเข้าไปปราบปราบถ้ายาถูกมันก็หายยาไม่ถูกมันก็ตายม,าม,าม,ามีนก็สงครามหนึ่งสงครามท่าขัน สงครามโลกมันก็เริ่มท่านเริ่มขันเริ่มทาลายสมบัติเป็นทองต่างๆทำลายจิตใจของกันและกันสงครามภายในถ้าแก่ระหว่างที่เด็กกระใจนี่เป็นเรื่องทาลองเดียวกันก็ทําลายจิตใจและทําลายสมบัติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตนอีกเช่นเดียวกันเลยถ้านี้ระงับสงครามโลกมันก็ไม่เกิดสงครามเจ้าของมันก็ไม่เกิด ชนวนที่ห้เกิดสงครามคุกคเหล่านี้มันมีมากมันลุกลามทั้นมากเป็นไรมันก็แสดงออกมาให้โลกได้เห็นชัดเจนถ้ามันสุมอยู่เพียงภายในมันก็แสดงอยู่ภายในขันของนาคิตนใจของแต่ละคนละคนถึงล้วนแล้วตั้งแต่เรื่องของสงครามเท่านั้นแต่ว่าฟังว่าสงครามนี่มีการต่อสู้กันเราตึงเรียกว่าสงคราม ในขันเรานี้มีพอจะทราบได้เึ่งความเจ็บไข้ด้ยดปวดปรากฏขึ้นมาก็เอายาเข้าไปแก้ไขรีบกลับไปมีเรว่ามีครั้งมีการ,รต่อสู้กันก็เรียกว่าสงครามในระวังใจระหว่างใจกับกิเลสนี้ถ้าหากว่าไม่มีการแก้ไขไม่มีการชำระกันเลยก็เรียกว่าไม่มีผู้ใดที่จะต่อสู้ก็ต้องปล่อยให้กิเลสเหยียบย่ำทำลายอยู่เรื่อยๆไป ไม่มีจุดหมายปลายทางไม่มีที่สิ้นสุดแห่งกองทุกที่มีอยู่ในใจของสารโลกอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวอยู่มากเพราะฉะนั้นท่านปฏิบัติธรรมะจึงต้องรือเป่นขวัญขวายในอันที่จะแก่สิ่งที่เป็นพิษภัยแก่จิตใจของตนให้เบาบางลงไปการแก้ไขนี้เรียกว่าการต่อสู้หรือเรียกว่าสงครามก็ได้คือเรารบมีทางต่อสู้กัน ถ้าขณะใดหรือเวลาใดวันใดกิเลสมันชนะเราเราก็ยอมทนทุกทรมานภายในจิตใจถ้าเราชนะเราก็มีความผ้าสุกเย็นใจกิเลสหมอกไปชั่วการชั่วเวลาเราก็มีความสะดวกสบายใจด้วยการชำระรือด้วยการต่อสู้กันโดยวิธีการต่างๆเล่นเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวน,นาแยกขายต่างสติปัญญา อุบายของเราเท่ารู้เท่าทันกับกิเลสมันก็ระงับระง,งับดับลงไป,ไปเป็นาำนังกำนักถ้าอุบายไม่มทันมันก็ทำเราให้รับความลําบากอุบายที่จะสู้กับกิเลสก็คือสติปัญญาสเบียงก็คือความภาพเปียนเป็นเครื่องหนุนเสมอ ความมุสาพยายามความอดความทนหนักก็เอาเบาก็สู้ไม่ถอยนี่คือกองเสเบียงเป็นกําลังสติปัญญาเป็นเครื่องมือรบทั้งหลักที่เรลยอทั้งหลายนี่เ,เบาบางจากติดใจไทเคอมีความร่มเย็นเป็นสุขมี่ืเชื่าการต่อสู้กันระหว่างทิเลสก,กับธรรม ถ้ามีการต่อสู้กันก็ต้องมีการแพ้การชนะกันถ้ามีเรื่องมีการต่อสู้กันหมอบราบไปเลยก็เรียกว,ว่ายอมอย่างราบความสุขที่จะเกิดขึ้นมันก็ไม่มีมีแต่ความทุกข์้ึ่งเกิดขึ้นจากาอำน,นาจของเจลถ่ายเดียวแต่ถ้ามีการต่อสู้กันแม้จะรับความลําบากลำบนในการต่อสู้เส้นเดียวกับเาลกในสงครามก็าตามก็ยังพอมีทางที่จะรับ ชนะเป็นทัพภาคไปมีความจุคอนสบายใจบ้างสถานะของพวกเราพุทธทังก็ดีทรมังสังคังก็ดีผ่านการสงครามมาแล้วทั้งนั้นพระพุทธเจ้าก็สมรทสงครามหกประภาษาทงไทยถึงปรากฏขึ้นมาเป็นทรมังสนังขาสามมแก่พวกเราพระสงฆ์สาวกต่างองค์ก็ต่างเข้าสู่สงครามตั้งแต่วันอุอสมบท ดูเริ่มแรกตั้งแต่อยู่ในคารวาสย่เรือนมีความมุ่งมั่นต่ออัดต่อธรรมประพฤติปฏิบัติจนถึงคำได้ออกบวดในพุทธศา,าสนาแล้วตั้งหน้าํำเพนตนเพื่อชำระที่เหลือหรือปร,ปราการที่เหลอซึ่งมีพภายในใจให้หมดไปโดยลำดับลำนัก,นกในสนามรบคือความเพียรซึ่งม,องม,งมีอยู่ในสถานที่ขึ้นมีอยู่ในสานที่ต่างๆอาการต่างตาง ยาบทต่างๆเป็นในป่าในเขาลมไม้ชายป่าอะไรก็แล้วแต่จะเห็นว่าเป็นที่เหมาะสมของการรบพุ่งชิงไทยกับพิเรแต่และองค์ละองค์ที่จะพึงเลือกเป้นหาเอาตามอภิยาศัยของตนอุบายวิธีก็คือสติปัญญามีความภาคเพียรเป็นเครื่องสนับสนุนอยู่ตลอดมาจึงได้ปรากฏว่าเป็นทั้งคังสน,งนังคะถานคือผู้ชนะในสงครามระหว่างจ กับธรรมหรือระหว่างกิเลสก,กับธรรมได้กรองบรงมสุขเป็นภายในกิตใจปรากฏเป็นรณะที่สามขึ้นมาว่าสังขังสนังกระฉามิทั้งสามวัตนาน้ได้ผ่านสงครามมาแล้วอย่างเต็มที่จึงได้รับใจชนะอาเราผู้เป็นพุทธบุษัตไม่กล้าเข้าสู่สงครามเลยและมีแต่ยอมแพ้อย่างราบไปตลอดเวลานั้น คำว่าพุทธบริษัทมันก็มีความหมายอะไรดังนั้นเพื่อให้ความหมายคาว่าพุทธบริษัทได้จก่ลูกตาเหลอกอของพระพุทธเจ้าให้เด่นขึ้นก็ต้องมีการประพฤติปฏิบัติดังที่เราทั้งหลายมาบําเพ็ญกันอยู่เวลานี้การมาสู่สถานที่บําเพ็ญนี้ใครๆก็ต้องทราบว่าไม่ใช่สถานที่จะขึ้นสู่วิมานตามโลกขอสมมุตินิยมกันต้องมาถู่สถานที่ลําบากทรมาน ให้อยู่เหมือนอยู่บ้านอยู่เรือนเราสะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะันเป็นไปไม่ได้ป่าในบ้านเราก็ไม่มีมาอยู่ในป่าป่ามันเต็มไปด้วยสิ่งต่างๆด้วมขวาด้วยน้ําด้วยอะไรก็แล้วแต่เราจะพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึกว่ามันขาดแคลนเพลินตามกันหมดแต่เราก็ไม่เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ลําบากภายในจิตใจของเราเราตั้งหน้ารัพฤติปฏิบัติ กำจัดิเลสซึ่งมีอยู่ภายในใจของเราด้วยความรื่นรึงมันตึงด้วยความพอ,อพอใจนี่ก็ถือว่าเราดําเนินตามรอยพระบาทของพระพุทธเจ้าถือว่าเราเป็นผู้กําลังรบสงครามระหว่างกิเลสกับธรรมโดยถือใจเป็นสนามรบมีอยู่ที่ใจนี้ทั้งสองอย่างธรรมก็มีอยู่ที่ใจกิเลสก็มีอยู่ที่ใจการรบกันจึงรบอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นในขณะที่รบพุ่งพิงไทยกับกิเลส จิตใจเราจินมีความรู้สึกว่าเป็นทุกข์มีความลําบากเป็นธรรมดาเพราะเป็นสนามรบของกิเลสกับธรมซึ่งรบกันอยู่ในสถานที่นี้เรายอมรับในเรื่องความลําบากลาบนผลที่จะึงเกิดขึ้นจากการลําบากเพราะความภาคเพียนหรือการรบกับกิเลสนี้ก็คือความสุขกายสบายใจของเราในวาระต่อไปเมื่อมีความท้อแท้อ่อนแอเกิดขึ้นมา แล้วงมีความทอถอนมีความอิจฉาอาใจต่อความทาาเพียนที่จะก้าวไปโดยลําดับๆเพื่อความเจริญทางด้านจิตใจให้เราพึงระลึกถึงธง,งดั่งพระโพธเจ้าท่านยกไว้ในพระกระสูนไม่กิจโสขาวาหรืออานเยรุขมูลเรวาซุ่งยาตาเลียวพิขบุเมื่อเธอทั้งสั่งสอนพระเมื่อเธอทั้งหลายเมื่ออยู่ในลุกขมูลล้มไม้ก็ตามในเรือนว่างก็ตาม หากว่ามีความหวาดความกลัวเกิดขึ้นพึงรึกถึงพระพุทธเจ้าผู้เป็นบรมศาสดาเข้ามาสนิทติดแนบอยู่กับใจและภัยทั้งหลายเหล่านั้นก็จะหายไปคือความกลัวที่เกิดบิพันในจิตใจนั้นก็จะค่อยเบาหายไปท่านว่าอนุเรกกสะฮาอเรยาทะนัตตะกะสสุ อาทะพุทธังเสเรยยตหะหากว่าจะลึกถึงบระเุทธเจ้าความกลัวภัยทั้งหลายนั้นยังไม่หายไปก็ให้เพึงรลึกถึงพระธรรมขึ้นมาแล้วภัยทั้งหลายจะระงับไปคือความกลัวซึ่งมีอยู่ภายในใจิตใจหากระลึกถึงพระธรรมยังไม่หายไปแล้วเพึงระลึกถึงพระสงฆ์เถิดแล้วภัยทั้งหลายจะหายไปอันนี้เป็นหลักยึดของใจ ที่จะให้เกิดชัยชนะที่จะให้เกิดความมั่นใจในเธอทั้งหลายยึดนี้เป็นหลักในเมื่ออยู่ในสถานที่เปลี่ยวเช่นลูกขมูลกกไม้เรือนบ้างในป่าในเขาที่ใดก็ตามคุณถือหลักถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในรัตนรัตนะใดก็ตา,ามเป็นหลักภายในใจิตใจพวกเธอทั้งหลายจะมีชัยชนะความหวาดกลัวทั้งหลายจะไม่เข้ามาราวีในจ,จิตใจแล้วจะ เห็นไตชนะไปะโดยลำดับหนับได้นี่เป็นพระโอวาทของพระพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนพระในครั้งพุทธกาลครั้งพุทธกาลกับครั้งนี้ก็คือพระพุทธเจ้าองค์เดียวกันเราก็คือพุทธบริษัทซึ่งเป็นคนเช่นเดียวกันกับครั้งพุทธกาลสิ่งที่จะให้เกิดคมกลัวควมท่านพึงหวันไหมายต่างๆก็ได้แก่ที่เดสซึ่งก็มีอยู่ภายในจิตใจเช่นเดียวกันกับครั้งพุทธกาล ตานลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงค์ซึ่งเป็นองค์รัตนะองค์รัตนรัตนตรยัยอันเดียวกันจึงเป็นการเหมาะสมตลอดมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้เราอยู่ในสถานที่ใดหากว่าเกิดความทอดแท้ออนแอขึ้นมาให้เนลึกถึงปฏิปทาของพระพุทธเจ้าที่ทรงดําเนินมาท่านดําเนินอย่างไรท่านถึงได้เป็นศาสดาดําเนินด้วยความทอแท้ออนแอรหรือทอถอยอย่างเรานี้หรือดําเนินแบบไหน เราคป็ระลึกอ,อย่างนี้เสมอเมื่อได้เอาท่านผู้ดีมาเป็นที่ระลึกกิจ้าของเรายอ่อมขึ้นหน้าลึกคล้อยตามนั้นใหน้กิเลสด้วยความทอ้อแท้แรมันฉุดลากลงไปแล้วระลึกถึงพระธรรมพระธรรมสำหนเป็นของประเสรศิฐเลิศโลกความขี้เกียจอ่อนแอความท้อถอยเ่านี้เป็นของประเสริฐหรือไม่เราทําไมจินมีคล้อยตามมีเชื่อถือและพอใจกับความขี้เกียจมาง่ายความอ่อนแอนี่นักหนา หากว่าสิ่งเหอ่านี้เป็นของประเสิริฐแล้วโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งเหอันนี้ทําไมถึงไม่ประเสร,ริฐกันแล้วเราควรจะยึดอันใดเป็นหลักเป็นข้อเทียบเทียงกันว่าควรจะปล่อยอันใดย,ยึดอันใดเมื่อเหตุผลพร้อมแล้วเราก็ต้องปล่อยในทางความทอแท่ออนแรยึดเอาหลักความเฉแข็ง mm. เพื่อจะเข้าถึงธรรมที่ว่าเป็นของประเสริฐได้สังฆทานังกระฉามิของพวกเราท่านอทอดแท่ออนแอรหรือ mm. ความต่อแท้อันเดียนี้กับสังขำสนังกระฉามน,นี้เข้ากันได้ไหมความต่อแท้อันแย่เรื่องของกิเลกก็คือเป็นเป็นเรื่องทําลายสารณะึ้่จะมีอยู่ภายในจิตขั้นต้นให้มีขึ้นไม่ได้นี่เป็นเครื่องเตือนตัวเองท่ามสอนตัวเองหรือซักกันระหว่างกิเลกกับธรรมกิเลกกับสติปัญญาความโง่เขลาคือกิเลกแต่มันฉลาดสำหรับสังสอนคน ตัวมันเองโง่คนที่ไปเชื่อมันก็โง่คนที่เชื่อมันก็อยากคนที่เชื่อมันก็ขี้เกียจอ่อนแอถอยหลังแต่ถ้าคนที่เชื่อทำก็แก้สิ่งอ่นนี้ออกได้เขาขยับตัวขึ้นไปโดยลําดับลําดับเพราะฉะนั้นการเชื่อทมจึงเป็นสิ่งที่จะทําให้เรามีคุณค่ามีสาระขึ้นไปโดยลําดับการปฏิบัติธรรมต้องมีความลําบากบ้างตั้งแต่ครั้งพุทธการมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้เดินทางสายเดียวกัน เพราะการสู้รบก,กับพิเรสเราจะเอาความสะดวกสบายมาจากที่ไหนเนี่ยแต่ทำงานธรรมดาก็ยังลําบากอันนี้การสู้กับพิเรศซึ่งเป็นสิ่งที่เหนียวแน่นที่สุดภายในใจิตใจและเป็นสิ่งที่อยู่เหนือจิตใจของคนมานานเคยเป็นศาสตราจารย์ของวัตจักนี้มาตรงไม่รู้กี่กับกี่กันในใจดวงหนึ่งหนึ่งซึ่งล้นแล้วตั้งแต่มีสิ่งล่นนี้เป็นเครื่องปกครองและเราจะกําจัดปัดเตาหรือทำละออกได้อย่างง่ายดายอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นั้นจึงต้องตะเกียบตะกายจึงต้องพยายามจุดกําลังความสามารถทั้งสติปัญญาทั้งความภาคเพียรด้านต่างๆที่จะให้เป็นไปตามอาัตตธรรม,มเพื่อสิ่งน,นี้จะเลยลดน้อยถอยลงไปความสุขกายสบายใจใจปรากฏขึ้นแก่เราผู้ดําเนินตามหลักแห่งพุทธบริััทมีเป็นหลักใหญ่ที่เราจะพึงน,นำเนินให้เราระลึกไว้เสมอในการปฏิบาาัติธรรม เพราะกิเลสน่นนะคอยกระชิบอยู่ตลอดเวลานั่งนอนยืนเดินดูที่อาบวบทรใดก็ตามกิเลสจะต้องคอยกระชิดตามอุบายของกิเลสถ้าเราผิดธรรมขึ้นไม่ทันก็จะต้องคล้อยตามกิเลสและหลงไปโดยไม่รู้สิตัวแต่ถ้าเราได้อาศัยสติอยู่เสมออะไรกระชิดขึ้นมาเป็นสิ่งเป็นเรื่องของกิเลสเราก็ทราบเป็นเรื่องของธรรมเราก็ทราบพอมีทางจะแก้ไขหรือดัดแปลงลงไปได้ พระพุทธเจ้า็ดีพระสาวกทั้งหลาย็ดีท่านสมบุกสมบันลำบากจากจรมาจนชุดแทบชีวิตจะไปไม่รอดจึงได้ว่าเป็นพุทธทางธรรมสังฆสันาานิ迦าน้ของพวกเราที่เรากู้ดาเนินตามท่านซึ่งก็อยู่ในแนวรบด้วยกันก็ต้องมีความลําบากลาบนบางครัง้งบางคราวต้องเอาชีวิตเข้าประกันเลยเป็นก็เป็นตายก็ตาย แต่สิ่งที่มุ่งหมายนั้นยังไงต้องให้ติดมือไม่ติดมือก็ให้ตายกับสนามรบไม่ตายให้ชนะบางครั้งต้องเป็นอย่างนั้นสำหรับผู้ต้องการทำอันตริดมาครองใจถ้าเอาความอ่อนแอมาเป็นหลักเป็นเกณฑ์มาเป็นเครื่องยึดซึ่งเคยเป็นอยู่แล้วมันก็เป็นอย่างเราๆท่านๆไม่ห็นมีใครผิดแปลกจากใครเลยเพราะสิ่งอันนี้มันมีเหมือนกันมันเป็นของเหมือนกัน คนจึงเป็นเหมือนเหมือนกันไม่มีใครดียิ่งกว่ากันไปได้ถ้าไม่แก้สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ตามซ้ำนี้ออกไปลาเลค่อยเด่นขึ้นไปโดยลําดับลาดับจิตไม่อยู่กับตัวคือความรู้รู้อยู่กับตัวกิเลสก็แทรกอยู่กับความรู้นี้แล้วคอยกระซิบค,ความรู้นี้ให้เป็นไปต่างๆในแง่ที่จะเป็นไปในทางต,างตาง่ำเสมอสติปัญญาเป็นเครื่องกําจัดเป็นเครื่องต้งทานขีดขวางสิ่งเหล่านี้ ที่เห็นว่าไม่ดีให้ผ่านออกไปเพื่อให้หยุดลอยออกไปจิตใจจะมีความสว่างกระจ่างแจ้งโดยลำหนักลำหนักมองเห็นอัดเห็นทำมองเห็นทุกเป็นทุกมองเห็นสุขเป็นสุขมองเห็นสาระเป็นสาระมองเห็นสิ่งที่ไร้สาระก็คือก่อนแน่ใจว่าเป็นสิ่งที่ไร้สาระแล้วดําเนินตามสิ่งที่ดีที่ชอบซึ่งถึงควรตามธรรมนั้นเราก็จะประสบพบเห็นความสุขความเจริญภายในจิตใจของเรา นี่เป็นหลักใหญ่แห่งการประพฤติธรรมท่านเคยประพฤติมาอย่างนี้เราก็ต้องประพฤติอย่างนี้เพราะทางดําเนินเพื่ออาจเพื่อทำก็ต้องเยียบย่ําทาลายหรือฝ่าฝืนกิเลสหรือลบก,กบกิบเลสธรรมกิามาเลสก,ก็เหมือนกับขวาก,ก,กำหนามต้องคอยทิ่มแทงเราอยู่เสมอการแก้ไขกิเลสจึงเ,เ,ปเป็นการลําบากบ้างเป็นธรรมดาแต่ไม่ควรจะถือมาเป็นอุปสรรคทำหน้เรื่อยๆไป ความตายนั่นนะขวางหน้าอยู่แล้วด้วยกันทุกคนเราอยู่ด้วยกันเฉพาะอย่างยิ่งในขณะน,นี้ก็ล้วนแล้วตั้งแต่ความตายเต็มตัวด้วยกันมีใครยิ่งหย่านกว่ากันไม่มีความตายเต็มร่างกายแล้วทุกวินาทีที่เรามานั่งอยู่ที่นี่ก็เรียกว่าจวนไปทุกวินาทีจวนไปเป็นนาทีจวนก็เป็นชั่วโมงจวนเละมันกินเข้าไปเรื่อยเป็นนาทีเป็น วิบินาทีแล้วเป็นนาทีแล้วเป็นชั่วโมงแล้วก็เป็นวันเป็นเดือนเข้าไปเข้าไปจนถึงจุดแห่งความตายแล้วมันก็ตายได้ด้วยกันอยู่ด้วยการขนาดไหนจะรักจะชอบขนาดไหนความตายมันก็ไม่ได้ไว้หน้าใครทั้งนั้นถึงการแน่ต้องพักครากจ,จากกันเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้ากินสอนว่าสัพเพสตานว่าสัตว์ทั้งหลายที่มีเพื่อนทุกก่อแจกเป็นเพื่อนทุกก่อแจเกเกจเก็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นเนี่ย เวลาหนตุจงยงได้พยาบาทฆ่าเจจย็นเหแล้วจะยได้มีเย็นแก่กันละกันอปยาประชาหหนตุจงได้พยาบาทอาฆาอาฆาตอย่าได้เบียดเบียนกันในอาฆาหนตุสุขีจะ,ะนั่งริหารันตุต้องนำตนไปสู่ความสุขโดยทั่วกันเถิดนี่ถ้าสอนให้สัตว์ที่มีเป็นเพื่อนทุกข์ก็แจกจิตตาด้วยกันนั่นให้เห็นอกเห็นใจกัน มันมีความเมตตาสง,งสารซึ่งการณการเพราะยังไงยังไงเราก็มันเหมือนกับจัตที่เขาตีกาเอาไว้แล้วน่ะเห็นเขาใส่รถไปก็ดีไล่ไปตามงทางทนถนนทางก็ดีตีกา,าไว้แล้วโอ้จัตตัวนี้เป็นวันนั้นสัตตัวนี้เป็นวันพรุ่งนี้เนี่ยบอกไว้แล้วแล้วก็ตีกามาเรื่อยเรื่อย,เ,อย,เ,อยเขา,เาลงฆ่าสัตวเนี่ยไอ้เรามันก็ตีกาไว้แล้วจะว่างไงคนนี้วันนั้นคนนั้นเดือนนั้นคนนั้นตีนั้นตีกาไว้หมด ป็นเวือว่าการานี้ไมไ่เหมือนอย่างกา้าวตีกับบัวกับหมูกับอะไรอย่างนั้นอย่างไงมันก็เป็นการาหมดทั้งตัวอยู่แล้วละ่ะเราจึงไม่ควรจะประมาทหยกบดื่มควนควายบำเพ็ญเสียตั้งแต่บัดนี้งานของดีเป็นมบัติของเราร่างกายจะเป็นมบัติของพญายมาตรุราคือความแตกความตายก็ปล่อยเข้าไปอย่าไปเจดายอย่าไปหึงหัวหึงหัวก็เป็นความลำบากลำบนตนหมดเปล่าปล่อยตามความเป็นจริงนั้นเป็นความสะดวกสบาย สมกับผู้เรียนทำรรให้รู้ตามไปจินปล่อยลงตามสภาพแห่งโลกอนิจจังทุกขังอนัตตาในตัวของเรานี้มันเป็นเป็นโลกของอนิจจังทุกขังอนัตตาปล่อยลงตามสภาพของเขาด้วยสติปัญญาที่พิจารณาเห็นควรแล้วจิตใจเราก็จะได้ปล่อยวางไม่ต้องหยุดต้องย้งกับภาระอันหนักซึ่งเป็นสมบัติของโลกไราลากเกินอนิจจังทุกขังอนัตตา ที่เรียนรู้รอบตัวนี้แล้วจิตก็ไม่ไม่นับจิตจะมีความเบาสว่างกระจ่างแจ้งสลัดปัดทิ้งได้ทั้งหมดจิตก็เป็นวิมุติคือความหลุดพ้นจากโลกแห่งไตรลักษณ์นั่นแหละทันเรียกว่านิพานจะเ,<อ>เรียกว่าอะไรก็ได้<อ>ไมาถึงขั้นนี้แล้วสบายั้งนั้นมนขอให้ทุกทกท่านนำแต่ภูมปฏิบัติวันนี้รู้สึกเหนื่อยเพลียเสดมาคอยจะอะไรนักก็ไม่ใช่ไม่หันต้งหัน สันส pues, like, ุปอันหนึงเท่านั้นก็มีเพียอแต่จะให้หิวหัวอยากอะไรไม่อยากนะเฉยๆเคยเอาละขอุติยังัน